คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Rise of the Kirin นะครับผมเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ เอ่อเกมใหม่น่าเล่นน่าสนุกครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนะครับผมการเล่นเกมนะครับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ เออเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในเกมมีเอ่อ สัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ ในเกมนะครับก็จะมีตัว character นะครับตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆภายในเกมนะครับผมเหมือนเกมเอ่ออื่นๆของค่าย พี จี นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขอ เลือกเล่นที่เอ่อ bet ห้าละกันครับผม เฮ้ยเลยไปห้าครับผม วันนี้ผมขอซื้อ free spin นะครับผม ซื้อเลยครับไปเลยครับ มาเลยครับ เกมนี้ครับดูเอ่อผมว่ามันน่าสนุกดีนะครับผม เอ่อ spin สองคูณหนึ่ง spin สาม spin หนึ่งอ๋อโอเคครับสิบเอ็ด free spin นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าวันนี้ เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผม คูณสาม มาเรื่อยๆครับ คูณยังคูณสามนะครับเออเป็นคูณห้าแล้วครับผมอ๋อ มันจะเลื่อนตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผม เพิ่มแล้วครับ เข้าไหมเข้าไหม ยังไม่เข้านะครับผมเหลือห้าครั้งนะครับ เป็นคูณเจ็ดเป็นคูณเก้าแล้วนะครับผม โอ้ตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เราซื้อ free spin ไปสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม มาดูว่าวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ หมายครับตอนนี้คูณสิบสามแล้วครับ คูณสิบสามแล้ว มาอีกไหมเอ่ยเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบแปด โอ้ ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับ หนึ่งครั้ง ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยครับผม โอ้โห สองร้อยยี่สิบห้านะครับผม โอ้ ไปครับ ร้อย ร้อยสิบครับผม โอ้ มาเรื่อยๆครับ โอ้โห จะจบที่เท่าไหร่ครับ big win เลยครับผม ตอนนี้ big win แล้วนะครับ พุ่งไป mega win นะครับผม mega win นะครับผม จะไปจบที่เท่าไหร่ครับผม super mega win นะครับ เท่าไหร่ครับผม สามร้อยสี่สิบนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม โอเคครับ เรามาดู total win นะครับผม เราจะอยู่ได้อยู่ที่ ห้าร้อยหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ถือว่าได้ทุนคืนมานะครับผม แล้วก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอ่อซื้อ free spin อีกรอบหนึ่งนะครับผม ซื้อไปเลยครับ bet ห้า bet ห้าก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ตัว scatter มาครับผม มาอีกไหม มาอีกครับผม สี่ตัวแล้วครับผม มาอีกไหม มาอีกตัวที่ห้าครับผม ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายครับผม เข้าหรือไม่เข้า ตัวสุดท้ายเข้าครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม รอบนี้ free spin สอง free spin สาม spin สี่ spin สาม spin สอง แล้วก็คูณหนึ่งนะครับผม เป็นเท่าไหร่ครับ free spin เป็น free spin สิบเจ็ดครั้งนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับผม โอเคมา มาลุ้นกันครับ คูณสามแล้วครับผม คูณสามแล้ว ยังนะครับ ยังนะครับ มาอีกไหม มาอีกครับผม คูณห้าครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม คูณเจ็ดครับ โอ้โห คูณเก้าครับผม วันนี้ต้องกำไรอะครับผม กำไรเน้นๆนะครับวันนี้ มาอีกไหมครับ มาอีกเอ่ย มาอีกครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ตอนนี้คูณสิบห้าแล้วนะครับ คูณสิบ โอ้โห คูณสิบเจ็ดครับ ได้สามร้อยหกครับผม โอ้โห เป็นเท่าไหร่ครับ big win ครับผม ตอนนี้ big win แล้วครับ mega win ครับผม mega win แล้วนะครับ พุ่งขึ้นไปอีก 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 พุ่งเป็น super mega win นะครับผม จะจบที่เท่าไหร่ครับจะจบที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ได้กำได้ทุนแล้วนะครับผมได้ทุนแปดร้อยหกสิบห้านะครับผมโอ้โห ถือว่าวันนี้ได้กำไรนะครับได้กำไรแล้วครับผม ได้กำไรแล้วครับ ยังเหลืออีกสิบสามครั้งนะครับผม มาอีกครับเข้าไหม อีกสิบครั้งครับยังเหลืออีกสิบครั้งครับโอ้โห ร้อยสี่สิบสองครับยังโอเคครับผม หกสิบสามครับผม มาอีกครับมาอีกครับ ตัว วาย เข้าเมื่อกี้นะครับผม มาอีกร้อยห้าสิบครับผม ตอนนี้คูณยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับคูณยี่สิบเก้าแล้วครับโอ้โห big win มาแล้วครับ big win มาแล้วครับพุ่งขึ้นไปไหมครับพุ่งขึ้นไปอีกไหม พุ่งไป mega win ครับผม พุ่งไปที่ mega win แล้วนะครับ super mega win ครับผมพุ่งขึ้นไปอีกครับผมโอ้โห จะจบที่เท่าไหร่ครับมาลุ้นกันครับจะจบที่เท่าไหร่ครับผม จะจบที่เท่าไหร่ครับ จะจบที่เท่าไหร่ครับ สจบที่สามร้อยเก้าสิบหกครับผมโอ้โห วันนี้กำไรนะครับผมกำไรเน้นๆเลยนะครับ เกมใหม่สุดยอดนะครับผมหากใครสนใจสูตรนะครับผมสามารถ add ไลน์ตามไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้เลยไว้บนคลิปได้เลยนะครับผม add กันมาเยอะๆนะครับมีสูตรดีๆนะครับผม หรือคลิกลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ตอนนี้คูณสามสิบสามนะครับ big win นะครับผมโอ้โห big win นะครับ big win หนึ่งร้อยสิบแปดครับผม ตอนนี้ยังเหลืออีกเก้าครั้งนะครับ free spin คูณสามสิบสามแล้วนะครับ เข้าอีกไหม เข้าครับ ถือว่าวันนี้กำไรครับคูณสามสิบห้าแล้วครับโอ้โห ยังเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นแปดนะครับโอ้โหเหลือเจ็ดครั้งครับอีกหกครั้งครับผม ตัว วาย มาโอ้โหเรียบร้อยครับสองร้อยสี่สิบห้าครับผม คูณสามสิบเจ็ดครับผม ขึ้นเป็นคูณสามสิบเก้าแล้วครับ big win มาครับ big win มาที่เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่ครับ mega win ครับ mega win ครับผม จะจบที่เท่าไหร่ครับจะจบที่เท่าไหร่ครับผมสามร้อยสิบเก้านะครับจบที่ super mega win สามร้อยสิบเก้านะครับ ยังเหลืออีกหก free spin นะครับผมมามาลุ้นกันอีกครับมาเรื่อยๆครับเข้าหรือไม่เข้าครับ อีกสามครั้งนะครับผม อีกสองครั้งครับ เข้าไหมเข้าไหม เพิ่มมาอีกหนึ่ง free spin ครับ เข้ามาครับผม โอ้โห เก้าสิบเจ็ดครับ ถือว่า ถือว่าดีครับผม วันนี้ไงก็กำไรแล้วครับผม เป็นเกมใหม่ที่น่าเล่นมากเลยนะครับผม Total Win อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม Total Win อยู่เท่าไหร่ครับ Total Win อยู่ที่ พันแปดร้อยสามสิบ นะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ วันนี้กำไรเน้นๆครับผม โอ้โห สุดยอดครับ เป็นเกมใหม่ที่น่าเล่นมากเลยนะครับ ชื่อเกมว่า Wild of the Kirin นะครับผม เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับผม เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผม โอ้โห ผมยังรู้สึกชื่นชอบเลยครับผม แล้วก็การเข้าของสัญลักษณ์คือเข้าดีมากเลยนะครับผม ผมแนะนำเกมนี้นะครับ เป็นเกมใหม่ที่ดีมากครับผม ผมแนะนำเลยครับ เอ่อ ถ้า เอ่อ ท่านใดสนใจสูตรนะครับผม สามารถแอดไลน์ตามไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับผม แอดกันมาเยอะนะครับ หรือว่าสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผม ด้านใต้คลิปนะครับผม เป็นเอ่อผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม หรือว่าแอดไลน์ตามไลน์แอดมานะครับผม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผม อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ สำหรับนี้สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปถอนก่อนนะครับ เอ่ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ มีบริการฝากผ่าน True Money Wallet อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ